สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชกันนะคะ นี้เรามาดูกันก่อนนะคะว่าการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชคืออะไร ก็คือการนำชิ้นส่วนพืชนะคะ มาเลี้ยงลงในหาสังเคราะห์ที่มีการควบคุมแสงแล้วก็อุณหภูมิ สุดท้ายแล้วเราจะได้ก็คือในการเพิ่มปริมาณต้นในระยะเวลาที่สั้นนะคะ แล้วก็ถูกต้องตามพันธุ์นะคะที่เราปลูก ทีนี้เรามาดูประโยชน์นะคะของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชมีอะไรกันบ้างนะคะ ข้อแรกก็คือที่สำคัญเลยสามารถเพิ่มพันธุ์พืชได้ในปริมาณมากๆในระยะเวลาที่สั้นนะคะ 2 ก็คือผลิตพืชที่ปลอดโรคนะคะ 3 ก็คือ สามารถปรับปรุงพันธุ์พืชได้ด้วยเทคนิควิธีนี้นะคะ อาจจะเป็นการฉายรังสีหรือว่าสารเคมีหรือว่าตัดต่อ DNA นะคะ อีกประโยชน์หนึ่งก็คือการผลิตยานะคะ หรือว่าสารเคมีจากพืช และที่สำคัญในการทำในครั้งนี้ก็คือเพื่อเป็นการเก็บรักษาพันธุ์พืชในสภาพปลอดเชื้อ ค่ะ นี้เรามาดูกันนะคะว่าชิ้นส่วนพืชที่เราสามารถนำมาเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชมีอะไรกันบ้างนะคะ ชิ้นส่วนแรกเลยก็คือชิ้นส่วนตาข้างนะคะ 2 หรือว่าเป็นตายอดก็ได้ 3 ชิ้นส่วนของใบที่เป็นใบอ่อน 4 คือเมล็ดนะคะ 5 คือเหง้า ในครั้งนี้เราจะนำเหง้าของขิงข่ามาทำการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาเริ่มทำแลบกันนะคะ เราก็มาดูกันก่อนนะคะว่าอาหารที่เราใช้ในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชมีอะไรบ้าง จริงๆเรามีหลายหลายสูตรด้วยกัน แต่สูตรที่เราจะใช้ในครั้งนี้ก็คือเป็นอาหารสูตร NS นะคะ ซึ่งเป็นสูตรอาหารทั่วไปที่ใช้กับพืชทั่วๆไปนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการเตรียมตัวอย่างพืชนะคะ ในขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะทำการตัดชิ้นส่วนที่ไม่ต้องการออกก่อน อย่างเช่นพวกรากหรือว่ากาบที่มันสกปรกนะคะ หลังจากนั้นก็ทำความสะอาดเอาดินและสิ่งสกปรกที่อยู่ติดตามเหง้าและรากออกให้หมด หลังจากนั้นล้างแล้วก็ขัดชิ้นส่วนเบาๆด้วยแปรงสีฟันนะคะ แล้วก็ถูด้วยสบู่หรือน้ำยาล้างจานก็ได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็นำชิ้นส่วนที่เราล้างแล้วนะคะ มาแช่ในแอลกอฮอล์ 70% นาน 1 นาที ก็จะเป็นขั้นตอนการฟอกฆ่าเชื้อ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็ต้องทำในตู้ปลอดเชื้อเท่านั้นนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือนำชิ้นส่วนตัวอย่างแช่ในโซเดียมไฮโปคลอไรต์นะคะ ความเข้มข้น 3% นาน 20 นาที ทำการเขย่า แล้วนำชิ้นส่วนที่ฟอกแล้วนะคะ มาล้างในน้ำกลั่นที่นึ่งฆ่าเชื้อแล้ว 1 ครั้ง นาน 2 นาที จากนั้นก็ดึงเนื้อเยื่อที่อยู่ในน้ำกลั่นนะคะ ออกมาแล้วลอกกาบที่หุ้มออกจาก ชิ้นเนื้อเยื่อออกให้หมดจนถึงชั้นสุดท้ายนะคะ ค่อยๆลอก หลังจากนั้นพอชิ้นส่วนหน่อที่เราลอกกาบออกแล้วเนี่ยเราก็มาฟอกในน้ำยาฆ่าเชื้อครั้งที่ 2 ก็คือโซเดียมไฮโปคลอไรต์เข้มข้น 1% 10 นาที หลังจากฟอกชิ้นเนื้อเยื่อครั้งที่ 2 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำเนื้อเยื่อที่ได้เนี่ยมา ล้างในน้ำกลั่นนึ่งฆ่าเชื้อ 2 ครั้งนานประมาณ 2 นาทีนะคะ หลังจากนั้นนำชิ้นเนื้อเยื่อที่ได้ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ตัดชิ้นส่วนของตานะคะ เป็นชิ้นเล็กๆออกมานะคะนำมาแช่ในสารละลาย PPM หรือที่เรียกว่า Plant Preservative Mixture นะคะ เข้มข้น 5% นาน 4 ชั่วโมง เสร็จแล้วเราขึ้นมาแล้วก็มาเลี้ยงลงในอาหารแข็งสูตรอาหาร MS ที่เติม BA 2.25 มิลลิกรัมต่อลิตร ร่วมกับ IAA 0.175 มิลลิกรัมต่อลิตร ที่นึ่งฆ่าเชื้อแล้วนะคะ แล้วก็นำมาไว้ในห้องปลอดเชื้อที่ควบคุมแสงและอุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสค่ะ